ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับก็มีเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับแล้วก็กระบะนะครับอเนกประสงค์นะครับหรือว่าสาลี่นะครับสาลี่ไว้สำหรับบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับเอาด้านบนก่อนเนาะตัวนี้ก็สามารถเอาไปใส่รถรุ่น L L50 นะครับได้พวก MU49 M70 ได้นะครับไว้บรรทุกมันสำปะหลังนะครับราคาก็อยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาทเรารวมจัดส่งให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เพลาของรถกระบะครับเป็นเพลานะครับตัวนี้นะใครที่สนใจนะครับ 38,000 บาทส่วนเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับขึ้น DC 93 ได้นะครับ70 68นะครับหรือว่า 60 ได้ตัวนี้ก็จะสเปคกว้างนะครับความกว้าง2เมตรความกว้าง2เมตรนะครับความยาวนะครับอยู่6เมตรนะครับพื้นลายอยู่ที่4เมตร50นะครับเป็นดุมนะครับรถกระบะเหมือนกันนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้เหล็กราง4หนาๆทุกตัวนะครับสนใจนะครับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ โทรที่091ครับ8611191ครับหรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับสาลี่เราสามารถเปิดข้างเปิดท้ายได้นะครับใครที่เอาไว้ ขนมันขนข้าวนะครับต่างๆนะก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงครับสนใจติดต่อสอบถามมาที่0918611191นะครับขอบคุณครับ